ในค่ำคืนที่ร้อนระอุ ณ หอคอยฟอลลอน ค่ำคืนนี้คือค่ำคืนแห่งการต่อสู้อันดุเดือดของมังกรแห่งเปลวเพลิงทั้งสอง ลูกไฟจำนวนมากต่างพวยพุ่งสู่ท้องฟ้า ทั้งคู่ต่างห้ำหันกันอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ด้วยพละกำลังและเปลวไฟที่รุนแรงของจักรพรรดิแห่งเพลิง ก็ดูเหมือนว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะรู้ผลแล้ว แต่ใครกันที่บอกว่ามังกรโบราณนั้นแข็งแกร่งที่สุด เมื่อบัดนี้กายาของศัตรูผู้มาท้าทายนั้น กลับสามารถทานทนเพลิงนรกที่แผดเผาทุกสรรพสิ่ง เพื่อรอคอยและปลดปล่อยไฟบรรลัยกันที่ระเบิดกึกก้องท้องนภาและสว่างไสวราวกับดวงตะวันในค่ำคืนที่มืดมิด เอาละครับก็สวัสดีเหล่า hunter ทุกคนที่ผ่านทางไปมาและเจอกับคลิปนี้ด้วยนะครับ ในวันนี้ Monster Story จะขอนำพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในไวเวิร์นผู้ที่มีเอกลักษณ์เป็นหนามรอบตัวที่โดดเด่น และได้ฉายาว่าพิษต้องห้าม อย่าง Espinas และ Flaming Espinas นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า monster ตัวนี้นี่แข็งแกร่งแบบไม่ธรรมดา และสร้างความแปลกหูแปลกตาให้กับ hunter ที่ไม่เคยเจอได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ โดยก่อนที่จะไปก็ฝาก hunter ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่ง และถ้าหากชอบคอนเทนต์ของช่องเราแล้วล่ะก็ ทุกๆคนก็สามารถสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกของช่อง DemuttiO ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ โดยตัวของ Espinas นั้นเป็น Flying Wyvern ที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Game Monster Hunter ภาค Frontier ซึ่งเป็นภาคที่ออนไลน์อยู่บน PC เมื่อปี 2007 ตัวของมันนั้นเป็นไวเวิร์นที่มีลักษณะทางร่างกาย รวมไปถึงสไตล์การต่อสู้หลาย ๆ อย่าง ที่มีความคล้ายคลึงกับราเทียนเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวตามร่างกายอันเป็นเอกลักษณ์ ที่เอาไว้ใช้ในการพรางตัวให้เข้ากับผืนป่ารอบข้าง หรือจะเป็นท่าวิ่งชนไปมาอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่ทำให้ Espinas นั้นพิเศษและแตกต่างจากไวเวิร์นตัวอื่นบนโลกมอนฮันก็คือ หนามตามตัวที่เปี่ยมไปด้วยพิษร้าย ที่ทำให้ใครก็ตามที่สัมผัส หรือถูกหนามเหล่านี้โจมตีเข้า ก็จะติดพิษและตายในทันทีนะครับ มีหนำซ้ำ ตัวของ Espinas ยังสามารถพ่นลูกไฟที่สามารถทำให้ศัตรูของมันนั้นมอดไหม้ติดพิษ และเป็นอัมพาตได้อีกด้วย โดยหลังจากที่เหยื่อของมันนั้นไร้ซึ่งการต่อกรใด ๆ ตัวของมันก็จะทำการปิดฉากด้วยการโจมตีอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการกระทืบให้จมดิน หรือวิ่งชนใส่นะครับ ซึ่งถือเป็นลูกไม้เด็ดในการล่าเหยื่อที่น่ากลัวมากๆของ Espinas เลยทีเดียว ตัวของ Espinas นั้นเป็นไวเวิร์นที่ชอบอาศัยอยู่ตามป่าลึกหรือทุ่งดอกไม้ ด้วยนิสัยที่รักสงบและไม่ชอบสุงสิงกับใคร ก็ทำให้ในหลาย ๆ ครั้ง hunter และนักวิจัยมากมาย มักจะพบเจอตัวมันนั้นนอนกลางวันโดยไม่สนใจอะไรใด ๆ ซึ่งโดยผิวหนังที่มีความแข็งและทนทานสูงมาก ๆ ทำให้การโจมตีที่ไม่รุนแรงมากพอ ก็จะไม่สามารถปลุก Espinas ให้ตื่นขึ้นได้นะครับ มีหนำซ้ำตัวของมันยังสะบัดตัวไปมาด้วยความสบายซะอย่างนั้นทำให้เหล่านักล่ามากมายที่ต้องไปล่าต่างหงุดหงิดหรือเสียความมั่นใจที่ไม่สามารถปลุกเจ้า Espinas ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความเสียหายเหล่านั้นมากพอที่จะทำให้ Espinas นั้นลืมตาตื่นขึ้นตัวของมันก็จะกราดเกรี้ยวด้วยโทสะและบดขยี้ผู้บุกรุกที่รบกวนเวลานอนของมันด้วยพละกำลังอันมหาศาลและเปลวเพลิงที่แฝงไปด้วยพิษร้าย มีหนำซ้ำเมื่อตัวของมันได้ตื่นตัวเต็มที่เลือดลมที่พลุ่งพล่านในร่างกายก็จะทำให้ตัวของ Espinas นั้นดุร้ายและอันตรายมากขึ้นโดยถึงแม้ตัวของ Espinas จะไม่ได้มีระบุในบันทึกว่าเป็นนักล่าที่อยู่บนจุดสุดยอดของห่วงโซ่อาหารแต่ตามธรรมชาติตัวของมันก็ถือว่าเป็น monster ที่น่ากลัวและมีความพิเศษเอามากๆนะครับด้วยเลือดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพิษร้ายก็ทำให้ตัวของมันเป็นนักล่าตามธรรมชาติที่แข็งแกร่ง โดยว่ากันว่าเลือดเพียงหยดเดียวของ Espinas ที่หยดลงบนพื้นก็เพียงพอที่จะสามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตมากมายที่อยู่บริเวณรอบข้างได้แล้วนะครับ แล้วในภาค Sunbreak ก็ทำให้เราได้รู้อีกว่าพิษในร่างของ Espinas นั้นมีความรุนแรงมากพอที่จะสามารถเอามาใช้ในการหักล้างและรักษาโรคอย่าง Blood Blight ที่อันตรายกว่าโศกนาฏกรรมเมื่อ 50 ปีก่อนณซิทิเดลได้เลยทีเดียวนะครับ มีหนำซ้ำมันยังสามารถทำให้เหล่า hunter และอัศวินแห่งซิทาเดลสามารถช่วยชีวิตของฟิโอเรเน่ไว้ได้อีกด้วย และด้วยเหตุนี้นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ Espinas เป็นหนึ่งใน monster ธรรมดาที่สามารถต้านทานโรคร้ายอย่าง Blood Blight ได้นะครับ แต่ใน patch ของ Flaming โดยความที่ Blood Blight ได้มีการพัฒนาสายพันธุ์เชื้อโรคให้แข็งแกร่งมากขึ้น ก็ทำให้ Espinas นั้นไม่รอดและติดเชื้อไปในที่สุดทำให้เราต้องไปล่าเจ้า Flaming เพื่อเอาเลือดของมันมาทำเป็นยาแก้พิษใน patch นี้นั่นเองนะครับ โดยในโลกของ Monster Hunter Espinas นั้นเป็น monster ที่มีสายพันธุ์มากมาย ทั้งสายพันธุ์ย่อย และสายพันธุ์หายากที่แข็งแกร่ง และแต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ โดยเริ่มจากตัวแรกอย่างเจ้า Flaming Espinas ที่ถือเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ได้กลับมาในภาค Sunbreak และปรากฏตัวแค่ในหอคอยฟอลลอนเพียงเท่านั้นในตอนนี้ ตัวของมันนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน monster ที่แข็งแกร่งมากๆตัวหนึ่งในหอคอยฟอลลอน ที่สามารถจะต่อกรและสร้างบาดแผลให้กับมังกรแห่งเปลวเพลิง อย่างเทออสตราได้เลยทีเดียวนะครับ โดยจุดเด่นในการโจมตีที่หนักหน่วง ก็ทำให้การโจมตีต่างๆที่ออกมาจากตัวของ Flaming นั้น สามารถสร้างความเสียหายให้ถึงแก่ชีวิตได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะท่า ulti ของมันที่เปรียบได้กับท่าซูเปอร์โนวาของเทออสตรา ก็ทำให้นักล่ามากมายที่ไม่ทันระวังตัว ต่างมอดไหม้และถูกระเบิดมานักต่อนักแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยกรดกำมะถันที่ปะปนมากับลูกไฟที่มันพ่นออกมา ก็ยิ่งทำให้ชุดเกราะและการป้องกันของนักล่ามากมาย ถูกกัดกร่อนให้เปราะบางลงเป็นอย่างมากนะครับทำให้ตัวของ Flaming ยิ่งสามารถบดขยี้และแผดเผาศัตรูที่มาลองดีกับมันได้อย่างโหดเหี้ยมมากขึ้น และถัดมากับอีกหนึ่งสายพันธุ์อย่าง Espinas ขาว ที่ถือเป็นสายพันธุ์หายากของเจ้ามังกรหนามตัวนี้กันนะครับ โดยเจ้า Espinas ขาวนั้น ก็จะเป็น Espinas อีกหนึ่งตัวที่เคยปรากฏตัวในภาค Frontier โดยตัวของมันนั้น นอกจากจะมีร่างกายเป็นสีขาวที่แตกต่างจากสายพันธุ์ปกติแล้ว ความหายนะของมันก็เรียกได้ว่าร้ายแรงที่สุดในบรรดาสายพันธุ์ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ และคงต้องบอกว่าเหมาะสมแล้วที่เป็น monster ที่มาจากภาค Frontier นะครับ ที่มีแต่ความเวอร์วังอลังการซะเหลือเกิน เพราะด้วยพิษร้ายแรงที่สามารถเข่นฆ่าศัตรู หรือล้ม monster ขนาดใหญ่ได้ในไม่กี่นาที บวกกับเปลวเพลิงมหาศาลที่ถูกพ่นออกมาเป็นวงกว้าง และแผดเผาได้อย่างต่อเนื่อง จนพื้นที่บริเวณนั้นต้องแดงฉานราวกับนรกที่ร้อนระอุ ก็ทำให้ Espinas ขาว กลายเป็นหายนะและภัยอันตราย ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน และเหล่านักล่าที่พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งใครก็ตามที่ย่างกรายเข้าไปในกองเพลิงนี้ นอกจากจะถูกย่างสดแล้ว เลือดของคุณก็จะถูกพิษร้ายกัดกินจนถึงแก่ชีวิตได้ในชั่วอึดใจเลยทีเดียวนะครับ และท้ายที่สุดกับเซนิต Espinas ที่เป็น Espinas ที่วิวัฒนาการจนมีร่างกายที่เปลี่ยนไป ด้วยเขาตรงหัวที่มีขนาดมหึมามากกว่าเดิม และเถาวัลย์ที่พันรอบตัว ก็ทำให้เซนิต Espinas นั้นแทบจะทิ้งภาพจำเดิมๆของตัวปกติไปเลยนะครับ โดยความสามารถทั้งหมดของมันนั้น จะเหมือนกับ Espinas ตัวปกติ แต่จะมีพิษที่รุนแรงกว่ามาก แต่สิ่งที่ทำให้ตัวของเซนิตนั้นอันตรายกว่าก็คือท่าโจมตีต่างๆที่จะมีความแตกต่าง และกว้างกว่าสายพันธุ์อื่นๆที่กล่าวมาก่อนหน้านั้นนั่นเอง ทางด้านชุดเกราะและอุปกรณ์ที่ปรากฏในภาค Sunbreak ด้วยวัสดุที่ยอดเยี่ยมและมีความทนทานสูง ก็ทำให้ชุดเกราะของ Espinas นั้น เป็นชุดที่ยอดเยี่ยม และเต็มไปด้วย skill ที่หลากหลาย รวมไปถึงเป็นที่ต้องการของนักล่าชั้นนำมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill Attack Up หรือ Foray ที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ ส่วนทางด้านอาวุธ ด้วยรูปลักษณ์ที่ดิบเถื่อน รวมถึง stat ที่ดีเลิศ ก็ทำให้อาวุธของ Espinas เป็นหนึ่งในอาวุธที่น่าสนใจ ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการมาของ Flaming ที่มีอาวุธที่สามารถโจมตีด้วยพิษและไฟได้ ก็ทำให้ hunter มากมายบน Citadel ต่างเนื้อเต้นด้วยความสนใจ และนำมาใช้กันจนเป็นที่นิยมใน patch นี้เลยทีเดียวนะครับ โดยส่วนตัวผมต้องบอกเลยนะครับว่า Espinas เป็นหนึ่งใน monster ภาค Frontier ที่ผมอยากจะเจอมานานแล้ว ด้วยคำร่ำลือที่ว่าตัวของมันนั้นสามารถโจมตีได้ถึง 3 สถานะรวมกัน และด้วยรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ รวมไปถึงความปวดหัวของมัน ก็ทำให้ตัวของผมประทับใจมากๆตั้งแต่ได้เจอกับมันครั้งแรกนะครับ มีหนำซ้ำด้วยการปรากฏตัวของมันในภาค Sunbreak ก็ทำให้ความหวังของเหล่า hunter มากมาย ที่อยากจะเจอ monster ตัวอื่นในภาคนี้ ก็ดูมีความหวังมากขึ้น และผมก็ค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับว่าใน Free Title Update ต่อๆไป ในภาคนี้นะครับ Capcom ก็น่าจะต้องมีการปล่อย monster ในภาคนี้กลับมาให้เราได้เจอกันอีกแน่นอนนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ EP ของ Espinas ทุกสายพันธุ์นะครับ หวังว่าจะชอบกัน แล้วไว้พบกันใน EP ต่อๆไปนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไร ในวันนี้DemuttiO และ Monster Story ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ